ท่านผู้ชมครับบุญรักของมิ่งนะครับ ดินปลูกกากเดนมูลไส้เดือนครับโอ้วันนี้อลังการงานสร้างพี่น้อง นะ แป๊บเดียวแล้ววันนี้ก็วันที่ห้าแล้วด้วยเนาะมิถุนายน วันเวลาล่วงไปอย่างรวดเร็ว แต่ท่านคงจะคุ้นเคยกับดินตัวนี้นะครับดินตัวนี้เป็นดินตัวแรกที่ผมทำ เมื่อก่อนนี้จะใช้ดินด้วยตอนนี้ไม่มีดินแล้วพี่น้องนะ มีเปลือกมะพร้าวสับ พระเอกนางเอกเราก็คือกากเดนมูลไส้เดือน แล้วก็ ขี้วัวนม กากมูลกากเดนมูลไส้เดือนก็จะมีตัวไส้เดือนมีไข่ไส้เดือนนะ เวลามาเจอความชื้นไข่ไส้เดือนก็จะฟักเป็นตัวออกมา ให้มีไส้เดือนออกมายั่วเยะยั่วเยะถ้านำไปใส่ต้นมงต้นไม้ นำไปปลูกต้นไม้หรือต้นไม้ปลูกแล้วมันไม่งาม ในกระถางในอะไรต่างๆท่านก็ไปโกยออกสักนิดหนึ่งก็เอาดินตัวนี้ลงไป นะไส้เดือนก็จะไปบริหารจัดการ นะ เมื่อเขาปรับตัวได้แล้วเขาก็อยู่ได้ในทุกสภาวะอากาศนะครับไส้เดือน แต่ถ้าร้อนก็ไม่ดีเหมือนกันนะแล้วก็อย่าแฉะมากเนาะ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่สนใจนะวันนี้ทำเยอะเลยนะครับพี่น้องทำเยอะเลย กองมหึมาเลย วันศุกร์ที่เจ็ดนี้จะนำไปจะใส่ถุงใหญ่ไปด้วยเนาะถุงละหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบบวกหนึ่งกิโลนะถ้าถุงเล็กก็ ถุงละสี่กิโลยี่สิบบาท เนาะ ไม่แพงเลยครับกับการนำไปปลูกต้นไม้ของท่าน ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ